สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยโอพ่อบ้าน กดถ่ายคลิปคลิปเต็มเราจะทำข้าวหมกไก่กันครับ มีขั้นตอนที่ว่าซาวข้าวลงไป แล้วฉีกออกมามีอยู่สองซองมีผงอยู่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ไก่ของเราลงไปครับ เป็นสะโพกไก่ ใส่ไป ได้ประมาณแค่ ที่จริงก็สองน่องก็จะเต็มแล้วนะครับแต่ผมอยากใส่สามหม้อเรามินิมากหม้อเบลเบล จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเราจะไปใส่หม้อหุงข้าวกันดูว่าจะเป็นแบบไหนหุงแบบปกติเลยนะครับ ทีนี้ก็รอเวลาครับ
ไฟเบอร์ลิเน่นะคะ ตัวช่วยลดพุงนะคะ ระบบขับถ่ายดี หนึ่งกล่องมีห้าซอง ซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ใครท้องผูกถ่ายยากจัดได้เลยนะคะ ใครชอบกินของมันของทอดส้มตำจัดได้เลยค่ะ ตัวนี้ลดโซเดียมได้ดีมากๆ
เอาละครับได้เวลาแล้วครับมาดูกันข้างในจะเป็นแบบไหน หม้อเป็นไงไอ้หม้อปิบ ข้าวเหลืองสวยมาก ลงจานให้คุณนายก่อนเลยครับ เราจะเอาไก่ออกมาสับ กินง่ายๆก่อนนะครับ ไก่ของเราเป็นชิ้นเล็ก เลยทำให้สุกง่ายนะครับ
น่ากินอ่ะ
เอากี่ชิ้นดี
สอง
สองเลยเหรอมีสาม คดข้าว นี่ข้าวของเรา เหลืองเลยนะครับ
ข้าวของเราไม่ใช่ข้าวของใคร
ทำง่ายไหมครับทุกคน มีแค่ ผงโลโบของเราแค่นั้น
แล้วแต่
นี่ครับ นี่สีสันสวยงาม แล้วก็เอาไก่ใส่ไป อุ้ย ไก่กระเด็น
กิน น่ากินมาก
นี่ครับ ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ หั่นผักซะหน่อยแครอทเอ้ย
ไม่
หั่นผักซะหน่อยแตงกวา
อะไร แครอทเฉย อะไรไม่ชอบแบบแนวนั้น
แล้วแบบยังไง
ยาว
ยาวๆ
ๆมันก็แตงกวาเหมือนกันป่าวะ
ท็อปปิ้งด้วยแตงกวา แล้วก็ ราดน้ำจิ้มไก่ลงไป อุ้ย ง่ายทุกคน
อืม น้ำลายยายไหลย้อยลดยงยอดหญ้า
เสร็จแล้วครับข้าวหมกไก่ในหม้อหุงข้าวทำง่ายๆสไตล์โอพ่อบ้าน ไปแล้วครับบ๊ายบาย